เอามึงทำให้เหมือนไหมทำเหี้ยอะไร สันนิบาตแดกเหรอมึงเอามือลงอี
神を啓せよ、掟の通りです。
สวัสดีครับ ผมเบต้านะครับพบอีกแล้วคลิปนี้เพื่อนๆก็อยากให้ผมกลับมาคอสเพลย์นะครับ สภาพกูเลยคิดเหี้ยอะไรไม่ออกนะครับ ในเรื่อง Solo Leveling นะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้เราอยู่กับ Hunter ซองกินอู เดี๋ยวเพื่อนๆเขาอยากรู้ว่าน็อตพระรามเก้านะครับ คนเดิมหน้าเหี้ยๆอย่างนี้นะครับคุณเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง กูขอหมัดก่อนหมัดตะปู
หมัดยางยืด
เออหมัดเหี้ยอะไรก็ได้ เหี้ยแม่งคิดว่าหิวข้าวทำให้คลิปเราจะมีความมั่นใจน่าเชื่อถือมากขึ้น ดูให้ดูดิ
โอ้
สั่นเลยยันแม่แม่งดูนะครับนี่ปีหนึ่งที่ผ่านมาแม่งไปติดเหล้า
ใช่ครับ
ไม่ก็ติด วันนี้นะครับผมมีสามข้อสั้นๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มกล้ามมาดูกันเลยข้อแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับ quest daily นะครับที่ตัวเอกนายซองมันจะมี ที่อะไรสักอย่างขึ้นมาครับเป็น objective ว่าให้ทำเป็น
เวท
quest daily นะครับในชีวิตจริงถามว่าทำแบบนั้นได้ไหมถูกต้องแล้วนะครับเราต้องทำ quest daily เราจะเก็บเลเวลทั้งวันเลยแบบในเกมไม่ได้ถ้าเราทำ quest daily ก็ทำแป๊บๆจบแล้วก็โอเคแยกย้ายกลับบ้านแต่ถ้าเกิดเราทำทั้งวันอ่ะมึงเล่นไหลดิ ไอ้เหี้ยเอาเล่นเร็ว
ยืนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มึงเล่นไหล
อยากยืนนี่จะดูพุงเนี่ยอุบาทสัตว์
เล่นไหล เอามึงเล่นเร็ว นี่สมมติเราเล่นเราเล่น shoulder press นะครับมาเล่นอย่างนี้เล่นไปเหมือนเล่นเกมครับเรามีเวลาเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆนะครับกะว่าเลเวลจะอัพเล่น lateral หน่อย
เอสโลนี้อะไรแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมึงนี่ดักดานจริง
ไหล่ข้าง
เออ lateral raise ไงเออวันนี้เลยครับ feel เหมือนเก็บเลเวลเกมเลยเล่นไปแม่งทั้งวันนะครับกลัวเพื่อนแม่งจะแซง
โอ
รวมๆสามชั่ว้โมงนะสี่ชั่วโมงนะใช่ไหมอ่าส่วนอันนี้คือ
ทั้งวันใช่
footage ที่ผมเล่นอกจริงๆจังๆเพื่อนๆน่าจะเห็นมุมขวาล่างของเกือบทุกคลิปออกกำลังกายนะครับจะเขียนจำนวนครั้งให้เพื่อนๆแปดถึงสิบสองเลขพวกนี้คืออะไรนะครับเลือกง่ายๆเลยน้ำหนักที่เราเลือกควรจะท้าทายนะครับเราอาจจะตายที่แปดหรือเก้าหรือสิบก็ได้โดยเฉพาะเซตสามเซตสี่ยังไงแรงเราก็ต้องลดลงแน่นอนนะครับถ้าเราเล่นถึง นี่เลยครับ Solo Leveling เล่นเองเจ็บเองไม่มีใครให้โทษอย่างที่เพื่อนๆเห็นฟอร์มผมไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นยิ่งช่วง rep สุดท้ายสองครั้งสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเด้าขึ้นมาเต็มแรงเลยนะครับทำไมต้องทำอย่างนี้เล่นทุกครั้งเนี่ยเล่นให้มันสุดกรณีไม่มีคน save เราก็เด้าขึ้นมาเองได้เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยดีกว่าทับกูตายนะครับเดี๋ยวจะได้ไปเปิดช่องที่ต่างโลกกรณีที่ Hunter ซงซองซุงเฮียอะไรมึงชื่อเฮียอะไรซ่อง Hunter ซองเนี่ยเล่นจำนวนเซตเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปบางคนเนี่ยอาจจะใส่ไปหกเซตเจ็ดเซตแปดเซตแล้วก็มัดอาจจะมัดเดียวๆกันเหมือนแบบคุณเล่น bench press อยู่แล้วแล้วคุณไปเล่นพวก chest press อีกรวมๆเซตกันเนี่ยสิบสองเซต สิบสี่เซตอันนี้มันจังไป เฮีย เออเนี่ย ก็เหมือนใน Solo Leveling นะครับ ถ้าเขามี quest ประจำวันมาให้เราทำเนี่ย เราก็ทำเขียนโปรแกรมให้ดีว่าต้องทำอะไรบ้าง สาม สี่ เซตแต่ละท่า โอเค จบ อย่าไปทำแบบเหมือนผมนะครับ ที่เคยทำพลาดก็คือออกกำลังกายทั้งวันแม่งไปเลยครับวันหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมง เล่นท่าทุกรูปแบบโดยไม่ได้จัดแบบแผนเลย ก็อาจจะทำให้เราพัฒนาด้อยกว่าคนอื่นได้ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ เรื่องการกินโปรตีนให้ถึง ปกติผมแนะนำไปนะ เบื้องต้นนี้ก็ หนึ่งจุดห้า กรัมของกิโลกรัมน้ำหนักตัวนะ หนึ่งจุดห้า มันเป็นสำหรับใครที่อยากควบคุมน้ำหนัก อยากเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเกิดคุณมีเนื้อมากขึ้น มีกล้ามมากขึ้น คุณก็ต้องกินมากขึ้นนั่นเอง
แน่นอนครับเหมือนในเกม เมื่อตัวละครเรา level up มากขึ้น stat ของเราก็เพิ่มมากขึ้น potion ที่เรากินอยู่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเหมือนปริมาณโปรตีนที่ต้องกินเพิ่มนั่นเอง
ส่วนตัวผมก็อาจจะกินเป็น หนึ่งจุดแปด มึงกินเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้ายังหนึ่งจุดห้าอยู่
นี่มึงกิน หนึ่งจุดห้า นี่อัปปีชิบหาย
มีหนึ่งจุดห้า
ไอ้เหี้ยนี่มันไปกินเหล้านะครับอย่าไปทำตามแม่ง
ใช่กินแล้วกินเบียร์นะครับมันจะออกข้างๆแต่ข้างบนมันยังลีนอยู่
ไปดูคลิปพี่เนนะมึงนะ
ข้างบนมันยังลีนอยู่
ไปดูคลิปพี่เนนะ
เบอร์ปี้
โอ้ยเหี้ยไม่ต้องงงนะครับทำไมอยู่สภาพนี้ คลิปก่อนหน้านี้เสียแม่งระเบิดนะครับ กูเลยต้องถอกตื่นมาถ่ายอีกรอบ มาเรื่องที่สามนะครับ นั่นก็คือของเหลวทั้งก่อนระหว่างเล่นแล้วก็หลังเล่นนะครับ ถ้าแนะนำมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะ พวกนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ที่อะไรเลยช่องกูต้องบอกก่อนเลย นี่นะครับเวลาเราเลือกกาแฟ พยายามเลือกที่พลังงานน้อยๆนะครับ หรือน้ำตาลนี่มันเขียนศูนย์เลยได้ยิ่งดีนะครับ ขนาดไม่มีน้ำตาลแม่งยังมีแคลนะครับ แล้วคิดดูถ้ากระป๋องที่มีน้ำตาลพวกนี้แคลมันประมาณแบบบางทีโดนไปร้อยห้าถ้าเจอเป็นแก้วสตาร์ฟัคแคลมันจะเยอะ ถ้ากาแฟมี trick กินยังไง กินก่อนเล่น สิบ สิบห้า ทีนี่เข้าแล้วนะครับ ปกติเลย แล้วก็ถ้าใครตับที่แบบดูดซึมไวกินแล้วน็อกไว กินปริมาณอย่างละครึ่งก่อนก็ได้ แล้วเก็บไว้กินพรุ่งนี้นะครับ อีก trick หนึ่งก็คือกาแฟถ้าเรากินแล้วเวียนหัวมึนหัว สังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็นมัดกล้ามเนื้อเยอะๆช่วงวันที่เล่นขาวันที่เล่น deadlift กินให้น้อยลงนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยได้ อันที่สอง อันนี้ Red Bull หรือว่า Energy Drink อันเนี้ยคือถามว่าดีกว่ากาแฟไหมไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันมันอร่อยนั่นเลย แต่ถ้าเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งก็กินไปเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรมาก กูจะเปิดทำเหี้ยอะไรวะหิวหิวหิว อย่างที่สามพวกสปอนเซอร์ จริงๆเนี่ยมันจะแลกหมัดกันนะ ถ้าเรากินแคลแบบแคลต่ำๆกว่าปกตินะ เพราะอันนี้มันน้ำตาลศูนย์ พวกนี้กินระหว่างเล่นได้นะครับ แต่ไม่ต้องกินเยอะค่อยๆจิบคือกินแบบ รอเหลือเกินเหมือนเขาสปอนกูอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ มันจะมี feel นั้นมากกว่า หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันช่วยได้ดีมากน้อยแค่ไหน ซื้อ original วันที่ deadlift นะครับ ลองกินดูไม่ก็ Gatorade อะไรพวกนี้ครับ จะช่วยได้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ common sense นะเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนั่นก็คือการที่รู้สึกหมดแล้วกูนะครับ ยกซดแม่งเลยนะเพิ่มเลือดเหมือนในเกมหรือในหนังหรืออนิเมะอะไรก็ตามแล้วแต่นี่อย่าหาคิดทำเลยครับมันจะจุกทำให้ performance ตกลงอ่ะ warp กลับไปหาตัวผมอีกทีนะให้แม่งตัดต่อให้เหนื่อย จบเรียบร้อยนะครับสำหรับสามข้อคิดนี้เย็ดทำใหม่ดิ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้จริงๆเนี่ยอยากจะแต่งตัวอะไรที่แม่งดูดีกว่านี้บ้างนะครับชีวิตแต่ว่า
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แบบนี้นะครับนี่คือซ่องจิงอุนที่อะไรไม่รู้ที่พัด
ตองจินอู
อันนี้คือเปลี่ยนอาชีพแล้ว
ใช่เปลี่ยนคานแล้ว
เป็นเป็นที่อะไร
จักรพรรดิเงาจงตื่นจงตื่นตื่นตื่น
พันห้าค้างคืนไหมเนี่ยมึงไอ้เหี้ยตบว่า อ่าก็เพื่อนๆนะครับอยากจะให้ผมทำเรื่องอะไรนะครับหรือพิมพ์มาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำดูแม่งเหมือนมาแบบมาไล่เลี่ยมูลนิธิเหี้ยอย่าง
เออเดียเอาขันนะขันสักอันหนึ่งหมวกกันน็อกก็ได้นี่
มึงดูสภาพ แต่ช่องเฮียก็อยู่อย่างเงี้ยอ่ะโชคดีไม่มีนี่สวัสดีครับ